เป็นตระกูลไหนพี่แอนแอนแอนทูเรียมเนี่ยหรืออะไร
ได้แล้วครับ
หน้าบัวใบเนคไท
บ้าครับประมาณ
อันนี้เปิดราคาประมาณกี่บาท
สองพันครับ
สองพันเท่าเท่าเท่ากันหมดเลยใช่ไหมพี่
ตัวนี้เป็น caramel marble ครับ
ชิ้นนาคเหรอ
ได้นี่นะ
ชิ้นนาคด่างนี่ใช่ไหมพี่ แปดหมื่นห้าอย่างนี้เนาะ โอ้ด่างทุกอันเลยนะพี่
ตัดก็เหมือนกันเลย ตัดพวกมีรากอ่อนก็จะร้อนหน่อย
สองสี่ห้า
นี่ถ้าเก้าหมื่นครับ
โอ้แต่ตัวใหญ่เลยนะพี่ โคตรใหญ่เลย
ตัดจากยอดใหญ่มาเลย ตัดจากแม่ชิ้นใหญ่มาเลย
นี่หลังใบยังโคตรสวยเลยนะพี่ สองสี่ห้าห้าก้านกับหลอดหนึ่งกำลังมาโอ้โคตรใหญ่อะกี่ปีไม่รู้เป็นปีเหรอพี่นะ
จากจากมาเล็ดประมาณสองปีเลย
ยังสวยเลยว่าลายโคตรจัดเลย
เรามาซีเรียสเรื่อยๆมาที่มีหลายอย่างเขาเก็บเขาเก็บ เขาเรียกเก็บไม้ตัวเอง
อย่างอย่างไอมอนมิ้นนี่พี่ขายเปิดราคาไงครับเนี่ย
ในนี้เหรอ ใช้เนี่ยไปเก้าหมื่น
เก้าหมื่นประมาณสี่ห้าก้านเลยนะพี่ โคตรใหญ่
แล้วอย่างอย่างคุณยายเนี่ยวาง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 
มอนสล่าไททอนสี่หมื่นห้าพันบาทครับ
อย่าง แล้วก็เอาโต
ลายอย่างสวยทุกคน
แล้วแต่แม่นี่แล้วแต่ขายถ้าขายขาย
ลายจัดทุกใบ สองสี่ห้าห้าก้านครับ ฝากฝากช่องทางหน่อยครับพี่อันนี้พี่อะไรเอ่ย
พี่เก่งครับเก่ง
พี่เก่งมีมีเพจอะไรไหมครับพี่
อะไรครับ
มีเพจอะไรช่องทางติดต่อไหมพี่
อา hazzdum garden
hazzdum garden ก็คือทักแชท
อ่าเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กพิมพ์ตัวนี้ได้ทุกช่องทาง
อ๋อนี่เหรอพี่
YouTube ไอ จี Facebook Pinterest
hazzdum garden ทักไปขอดูรูป
อ่า อ่า
มีส่งเหรอพี่
ไม่มีส่งครับรวย
มีส่งต้องไปที่หน้าร้าน
เพราะตอนนี้รวยแล้วไม่ขายปลีกแล้ว
<laughs> ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักทักไปขอข้อมูลกันก่อนแล้วกันนะพี่
ได้ครับได้ครับส่วนมากส่วนส่วนส่วนมากจะ
ร้านร้าน ครับผม
ถ้าถ้าจะเอาความรู้ก็ไปดูใน YouTube ผมสอน
อ๋อมีมีใช่ไหมพี่อ๋อดีเลยพี่วิธีการปลูกวิธีการดูแลนะพี่ใช่ไหมครับ
ขยายพันธุ์ ได้ครับวิธีการเสียตังค์ว่าจะเสียตังค์ผมยังไง
<laughs> ค่อยว่ากันอีกทีใช่ไหมพี่
ได้ทุกรูได้โดนทุกรูเลยครับ
ปกติร้านร้านร้านอยู่ที่ไหนพี่
ไม่มีหน้าร้านครับก็บอกแล้วว่าก็บอกว่ารวยแล้วไงไม่ไม่มีแล้วหน้าร้าน
อืมออนไลน์ อันนี้เอาส่วนใหญ่เอามาโชว์เหรอพี่ใช่ไหมแบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกัน
แล้วแบ่งๆกันไป
ได้พี่
ถูกใจก็ให้ฟรี
<laughs> ขนาดนั้นได้พี่ขอบคุณครับอ๋อหัดก็คือตัวตัว
นี่ไง
S ตัว Z เดี๋ยวพี่ใช่ไหม
อ่าครับ
hazzdum garden ทักไปได้เลย
ครับผมทักมา
ได้พี่ขอบคุณครับขอบคุณ